เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตกี่คน แต่ละคนจะถูกหักกี่บาท สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจนี้อยู่ใน Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ สามารถไปค้นหาข้อมูลดีๆจากเพจของป้าปอได้นะคะ ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ คณะกรรมการฌกสอสมก็จัดการประชุมแล้วนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็รับรองสมาชิกที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ นั่นคือสมาชิกทั้งหมดนะคะ เดือนนี้มีสมาชิกอสมเสียชีวิต ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนค่ะ ดังนั้นสมาชิกแต่ละคนก็จะถูกหักคนละ สองร้อยเก้าสิบหก บาท ส่วนทายาทก็จะได้รับเงิน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ บาทโดยประมาณนะคะ แล้วจะจ่ายเงินแก่ทายาทในวันไหนทางสมาคมกำหนดไว้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ในทางปฏิบัติอาจจะจ่ายก่อนวันนั้นก็ได้ค่ะ เหมือนเดือนที่แล้วที่กำหนดไว้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็จ่ายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ จะหักจากสมาชิกวันไหนก็วันที่ค่าป่วยการเข้านะคะ นั่นก็คือ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็นำข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ